ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Mommy Teenews มาแล้วนะคะ มาพร้อมกับข่าวใหม่ๆนะคะ ที่มาอัปเดตให้กับทุกท่านฟังนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกัน ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ คลิปนี้นะคะมาแจ้งข่าวนะคะ มาเฮรับเงินรัวๆเงินเราชนะนะคะ เข้างวดเดียวเลย 6,000 บาทนะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มใช้จากบัตรประชาชนนะคะ เข้าวันนี้ด้วย 19 มีนาคม 64 นะคะ รู้ก่อนได้ใช้ก่อนใครเลย เดี๋ยวเรามาเช็ครายละเอียดด้วยกันนะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็เปิดเผยว่านะคะที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้รับเบาะแสเกี่ยวกับทุจริตของประชาชนหรือผู้ประกอบการร้านค้า หรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ โดยมีพฤติกรรมการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ เช่นการแลกวงเงินสิทธิ์เป็นเงินสดการขึ้นราคาสินค้าอย่างไม่เป็นธรรมนะคะ ทั้งนี้กระทรวงการคลังได้ประสานขอความร่วมมือกระทรวงพาณิชย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการติดตามและตรวจสอบนะคะ หากพบว่ากระทำผิดนะคะจะระงับการใช้เครื่องรูดบัตร EDC นะคะแล้วก็ปิดแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้าและดำเนินการตามกฎหมายเลยนะคะ ดังนั้นจึงขอความร่วมมือประชาชนทุกคนในการรักษาสิทธิ์ของตนเอง และร่วมกันแจ้งเบาะแสด้วย นอกจากนั้นนะคะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะท่านก็มาแจ้งข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคะโดยได้เน้นย้ำนะคะว่าประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือกลุ่มที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ถึง 5 มีนาคม 64 จะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์ครั้งแรกเลยนะคะงวดเดียวไปเลยนะคะ จะได้รับวงเงินสิทธิ์ครั้งแรกนะคะทบไปเลยนะคะจำนวน 6,000 บาทนะคะในวันนี้ค่ะวันที่ 19 มีนาคม 64 และสามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ดังกล่าวได้ที่ร้านค้าและผู้ให้บริการที่เข้าร่วมนะคะทั้งนี้นะคะประชาชนกลุ่มดังกล่าวสามารถติดต่อสาขาหรือจุดบริการเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทยหากประสงค์นะคะจะกำหนดรหัส 6 หลักหรือพินโค้ดเพื่อใช้ยืนยันตัวตนในการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ดังกล่าวแทนการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าอันนี้เราต้องมาเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะจะพูดให้เข้าใจนะคะว่า ในการซื้อของของกลุ่มนี้นะคะ จะมีการยืนยันตัวตนนะคะ เวลาซื้อของอยู่2อย่าง ก็คือใช้รหัสพิน6หลัก หรือจะใช้ใบหน้านะคะ ถ้าเราสะดวกใช้ใบหน้าเราก็ใช้ใบหน้า แต่สำหรับบางคนที่บอกว่าใช้ใบหน้าแล้วมันไม่ค่อยได้ มันไม่สะดวกเวลาซื้อของ ก็ให้เราไปขอนะคะ รหัส 6 หลักนะคะ หรือพินเนี่ยนะ ที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ เพื่อเอาไว้สะดวกในการยืนยันตัวตนเวลาที่เราซื้อของนะคะ ก็สามารถจะทำให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งร้านค้าที่เข้าร่วมที่สามารถใช้ได้นะคะ ก็มีทั้งร้านธงฟ้าราคาประหยัดนะคะ ร้านที่มีแอปพลิเคชันถุงเงิน ร้านค้าคนละครึ่งนะคะ ร้านค้าที่เข้าร่วมเราชนะนะคะ ร้านค้าเหล่านี้ทั้งหมดนะคะ กลุ่มที่ใช้จากบัตรประชาชนนะคะ สามารถใช้จ่ายได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ